วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Dollar Cost Averaging หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า DCA นั่นเองครับ เอาละครับคำถามสำคัญเลยก็คือ ไอ้กลยุทธ์ยอดฮิตเนี่ยมันช่วยปกป้องเราจากความผันผวนของตลาดได้จริงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติบโตวันละนิด ตอนลงทุนวันละนิดให้มั่นคงไปตลอดทาง ตอนนี้เป็นตอนพิเศษ เราจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆ ในการลงทุน เจาะลึกการลงทุนโดยเฉพาะหุ้นอเมริกา หุ้นต่างประเทศ กองทุน ตราสารหนี้หรือทองคำเพื่อเป็นความรู้ในการลงทุน และให้เราเติบโตช้าๆ แต่มั่นคงในทุกก้าวของชีวิตครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้เข้าใจก่อนลงทุนนะครับ
โอเคครับ ก่อนจะไปไกลกว่านั้นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าจริง ๆ แล้ว DCA เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมคนถึงชอบพูดถึงกันจังเลย หัวใจหลักของ DCA เนี่ยนะครับ มันคือการลงทุนแบบมีวินัยมากๆเลย คือเราจะลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องมานั่งเดาใจตลาดเลยครับว่าจะขึ้นหรือจะลง พูดง่ายๆคือตั้งโปรแกรมอัตโนมัติ และปล่อยให้มันทำงานไปตามแผนเลย แล้ววิธีทำน่ะเหรอครับ ง่ายสุดๆไปเลย แค่กำหนดไปเลยว่าจะลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่าๆกัน ในเวลาที่สม่ำเสมอ อย่างเช่นทุกเดือน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจราคาเลยครับ เดี๋ยวระบบมันจะช่วยเฉลี่ยต้นทุนให้เราเองโดยอัตโนมัติเลย คือหลักการมัน work แบบนี้นะครับ พอราคาหุ้นมันถูกลงเนี่ย เงินก้อนเท่าเดิมของเราก็จะซื้อหุ้นได้เยอะขึ้น ถูกไหมครับ แต่พอราคาแพงขึ้น เงินก้อนเดิมก็จะซื้อได้น้อยลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันช่วยตัดเรื่องอารมณ์ออกไปจากการลงทุนได้เยอะเลย ไม่ต้องมานั่งตื่นตกใจเวลาตลาดแดง หรือโลภจนหน้ามืดเวลาตลาดเขียว แค่ทำตามแผนไปเรื่อยๆ สบายใจกว่ากันเยอะ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เรื่องจริงมันอาจจะไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นเสมอไปนะครับ ทีนี้เราลองมาดูด้านที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันบ้าง ด้านที่มันอาจจะโหดร้ายนิดนึงสำหรับนักลงทุนสาย DCA ใช่ครับ ความเป็นจริงมันอาจจะหนักหนาสาหัสกว่าที่คิดเยอะเลย โดยเฉพาะเมื่อเราต้องเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจจริง ๆ เรามาดูข้อมูลจำลองกันดีกว่าว่าถ้าเรา DCA ผ่านช่วงที่ตลาดเลวร้ายสุดๆ เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ดูตัวเลขนี่สิครับ ลบไปถึง 47%นี่คือตัวเลขขาดทุนสูงสุดที่นักลงทุน DCA ในดัชนี S&P 500 ต้องเจอในช่วงวิกฤตปี 2008 นะครับ พูดง่ายๆก็คือพอร์ตนี่มูลค่าหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ จากต้นทุนเฉลี่ยที่ซื้อมา แล้วที่พีคกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือมันต้องใช้เวลานานถึง 2 ปีเต็มๆ แค่เพื่อจะกลับมาให้ถึงจุดคุ้มทุนเท่านั้นเองนะ ยังไม่ได้กำไรเลยด้วยซ้ำโอ้โห อันเนี้ยต้องใช้ความอดทนระดับเทพเลยนะครับเนี่ย พอเห็นตัวเลขแบบนี้เข้าไปก็อดคิดไม่ได้ใช่ไหมครับว่า เฮ้ แล้วมันไม่มีวิธีที่มันฉลาดกว่านี้แล้วเหรอ วิธีที่แบบทำให้เราฉวยโอกาสจากตลาดได้ดีกว่านี้หน่อย
และนี่แหละครับ มันเลยเป็นที่มาของศึกแห่งปรัชญาการลงทุนเลยก็ว่าได้ ระหว่างสาย DCA ที่เน้นความสม่ำเสมอสุดๆ กับอีกสายที่พยายามจะจับจังหวะตลาด หรือที่เรียกกันเท่ๆว่า ซื้อตอนย่อ หรือ buy the dip เพื่อหวังผลตอบแทนสูงสุด แล้วตกลงแบบไหนมันดีกว่ากันแน่
เอาละครับ ถึงแม้ว่าการจับจังหวะตลาดมันจะฟังดูเหมือนเป็นวิธีที่ฉลาดกว่ามากๆเลยนะ แต่เชื่อเถอะครับว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ย มันมีกับดักซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย มีงานวิจัยของ JP Morgan ที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าการที่เราพยายามจะจับจังหวะตลาดเนี่ย แล้วเกิดพลาดวันที่ตลาดขึ้นแรงที่สุดไปแค่ 10 วัน รู้ไหมครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผลตอบแทนระยะยาวของเราอาจจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห ต้นทุนของการพยายามเป็นคนฉลาดนี่มันแพงจริง ๆ กราฟแท่งนี้ยิ่งตอกย้ำเรื่องนั้นเลยครับ ดูสิครับ ถ้าเราลงทุนไปตลอดรอดฝั่งใน S&P 500 ช่วงปี 1993 ถึง 2013 เนี่ย จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 9.2%แต่ถ้าพลาดวันที่ดีที่สุดไปแค่ 10 วัน ผลตอบแทนจะหดเหลือแค่ 5.4%เอง เห็นไหมครับว่าการพยายามหลบวันที่แย่ มันมักจะจบลงด้วยการพลาดวันที่ดีที่สุดไปด้วย แล้วกำไรก็หายวับไปกับตาเลย ยังไม่หมดนะครับ มันมีกับดักทางจิตวิทยาอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก คือตอนที่ตลาดมันตกหนักๆจริงๆเนี่ย บรรยากาศมันน่ากลัวมากนะครับ มีแต่ข่าวร้ายเต็มไปหมด ถึงเราจะเคยตั้งใจไว้ดิบดีว่าจะช้อนซื้อ แต่พอถึงเวลาจริงๆ ความกลัวมันจะทำให้มือแข็งทำอะไรไม่ถูกเลยครับ สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเราพลาดโอกาสทองที่รอมาทั้งชีวิตไปซะอย่างนั้น แล้วข้อมูลในอดีตก็ฟ้องเลยครับว่ากว่า 70%ของเวลาทั้งหมดเนี่ย การที่เรามีเงินแล้วลงทุนทันทีไปเลย มักจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการมานั่งรอจังหวะให้ตลาดมันย่อลงมา ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ โอเค ทีนี้เรามาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดกันแล้วว่า ถ้าไม่ใช่การจับจังหวะตลาด แล้วอะไรล่ะ คือกุญแจที่แท้จริงที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการลงทุนระยะยาว นักลงทุนส่วนใหญ่เลยนะครับ มักจะโฟกัสไปที่เรื่องนี้ เรื่องของการจับจังหวะตลาด หรือ timing the market คือพยายามหาจุดเข้าซื้อที่ perfect ที่สุด แต่ข้อมูลในประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะครับ มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่า สิ่งที่สำคัญกว่านั้นมากๆ ไม่ใช่ timing the market แต่เป็น time in the market ครับ ไม่ใช่เมื่อไหร่ที่เราเข้าตลาด แต่เป็นนานแค่ไหนที่เราอยู่ในตลาดต่างหาก และนี่แหละครับคือพลังที่แท้จริงของ DCA มันอาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ทำกำไรได้สูงสุดในทางทฤษฎี แต่มันช่วยสร้างสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเยอะเลยครับ นั่นก็คือวินัยในการลงทุน มันทำให้ทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติ ตัดอารมณ์ออกไป ซึ่งมันเหมาะมากสำหรับคนที่ทยอยลงทุนจากเงินเดือน และที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้เราได้ประโยชน์สูงสุดจากเวลาที่อยู่ในตลาดครับ ซึ่งเหมาะมากกับการลงทุนในสินทรัพย์ดีๆ ที่มีการกระจายความเสี่ยงอย่างกองทุนดัชนี สุดท้ายก็คงต้องกลับมาถามตัวเองกันดูนะครับว่าถ้าเป้าหมายของเราคือการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวแล้วล่ะก็ ระหว่างการลงทุนอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ แบบสบายใจ กับความเครียดจากการพยายามไล่ล่าหาจังหวะเข้าซื้อที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเอาเข้าจริงมันอาจจะไม่มีอยู่เลยก็ได้ เราจะเลือกเส้นทางไหนกันแน่ครับ
เนื้อหาทั้งหมดเป็นแค่ข้อมูลเล่าสู่กันฟัง และนำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ไม่ได้ชี้ชวนให้ลงทุน ถ้าคุณสนใจเนื้อหาการลงทุนอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เราจะไปหาข้อมูลและนำออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเติบโตวันละนิดสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ